ก็ถือว่าเป็นการท้าทายมากทีเดียวที่พระเจ้าส่งท้ายบทเรียนให้ผมในการรับใช้ที่แห่งหนึ่งอยู่ สี่สิบ กว่าปี แต่จะต้องออกจากที่นั่นไปในสภาพที่ติดลบหนึ่งปีสองปีเกือบจะสามปียังไม่เคยคาดคิดมาก่อนเมื่อสันติของพระเจ้าเข้ามาครองใจสมองก็ทำงานปลอดโปร่งใจก็สู้เรี่ยวแรงก็มาดังนั้นผมมีประสบการณ์กับสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาครองใจและครองความคิดและผมก็ลุกขึ้นมาใหม่พระเจ้าก็ให้สติปัญญาพระเจ้าให้ปัจจัยพระเจ้าให้ทีมงานที่ดี ก็ภาษาชาวบ้านนะเกือบตายเพราะว่าผมบริหารโรงเรียนด้วยแล้วตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ย พอจะเปิดสอนรัฐก็บอกว่าห้ามสอนอพอดีขึ้นเรียบร้อยแล้วเปิดรับสมัครนักเรียนมาเรียนจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วซื้อหนังสือหนังสือเรียบร้อยแล้วเราจะเปิดสอนรัฐบอกว่าห้ามสอนนักเรียนก็มาเรียกร้องของเงินคืนเราก็ต้องจ่ายคืนไปมีเรามีครูจำนวนหลายสิบคนสรุปก็คือว่าผมต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานทุกเดือนทุกเดือนเป็นเวลาสองปีแต่ว่ารายรับไม่มีเลยนะครับกิจการงานของพระเจ้าที่ดูแลเนี่ยผมดูแลมา ประมาณตั้งสี่สิบกว่าปีนะครับไม่มีขาดทุนเลยครับคิดว่าจะจบอย่างสวยแล้วเกษียณอายุเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นการท้าทายมากทีเดียวที่พระเจ้าส่งท้ายบทเรียนให้ผมในการรับใช้ที่แห่งหนึ่งอยู่สี่สิบกว่าปี แต่จะต้องออกจากที่นั่นไปในสภาพที่ติดลบหนึ่งปีสองปีเกือบจะสามปียังไม่เคยคาดคิดมาก่อนเมื่อการงานมันกระทบครอบครัวกระทบด้วยผมเกษียณอายุปุ๊บสวัสดิการตัดหมดเลยนะ แต่ว่าพระเจ้าก็เมตตาให้กรรมการบอร์ดโรงเรียนนะปรับอัตราเงินให้แล้วก็อยู่ไประยะหนึ่งสุดท้ายโควิดต่ออีกก็ต่อไประยะหนึ่งเวลานี้ผมต่อการเป็น ผู้อำนวยการมาสามสมัยแล้ว พระเจ้าก็เลี้ยงดู เรื่องเกี่ยวกับการรับใช้ปรากฏว่างานโบสถ์เนี่ยช่วงโควิดนี่ลำบากแล้วไปไปต่อไม่ถูกเลยเพราะว่าโบสถ์ปิดเพราะว่าโควิดพอระยะหนึ่งก็เปิดมาเปิดมาได้อาทิตย์สองอาทิตย์อีกปิดอีกโควิดอีกปวดหัวมากเลย สุดท้ายต้องยอมรับความเป็นจริงก็คือว่ากับ New Normal กับการอยู่กับโควิด ผมเลยต้องใช้วิธีเลี้ยงดูสมาชิกผ่านการใช้ Zoom บ้างออนไลน์ต่างๆแล้วปรากฏว่าสมาชิกหลายคนรับการฟื้นใจนะจากการที่เราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โควิดทำให้เรารับใช้พระเจ้าได้ดีขึ้นก็คือว่าเข้าไปถึงในบ้านของสมาชิกของเราเข้าไปถึงคนในบ้านของเขาที่ไม่ยอมมาโบสถ์แต่สุดท้ายพอคุยไปคุยมาก็กันเองตอนนั้นก็มาโบสถ์ง่ายขึ้นครับก็ขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้ผมไม่สามารถเอาประสบการณ์ที่สำเร็จมาสี่สิบกว่าปีมาสอนใครได้เลยนะครับเพราะว่าโจทย์เปลี่ยนหมดเลย นะปัจจัยเปลี่ยนหมดเลย สอนไม่ได้เลยตอนแรกภูมิใจมากเลยว่าผมออกจากก้าวจากโรงเรียนของผมไปแล้วเนี่ยผมจะกลายมาเป็นกูรูสอนวิธีการบริหารองค์กรที่แสวงผลกำไรอย่างไรให้อยู่รอดได้และเกิดผลปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ไม่กล้าสอนเลยครับเรื่องความสำเร็จในอดีตเลยต้องกลับมาที่เปาโลบอกอะลืมจุดต่างๆที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย เริ่มนับกอไก่ใหม่เลยครับในการเริ่มต้นภารกิจใหม่สุดท้ายพระเจ้าก็ให้มุมให้มองใหม่ พระเจ้าไม่ได้เรียกผมให้มาสอนภาษาอังกฤษพระเจ้าไม่ได้เรียกให้โรงเรียนของผมมาอยู่เพื่อสอนภาษาอังกฤษพระเจ้าเรียกผมมาเพื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเวลานี้รายรับมันไม่มีนั้นเมื่อต้องจ่ายเงินอยู่แล้วแต่งานไม่มีทำเพราะนั้นวิธีทำอะไรครับช่วยเหลือคนอื่นเราเริ่มต้นประกาศแจ้งว่ามีคนมากมายที่ประสบภัยโควิด เราอยากจะแจกอาหารมีใครไหมที่จะบริจาคอาหารเราแจก แค่นั้นครับวิธีการเปลี่ยนเลยครับมีคนเอาอาหารมาให้เราเราจัดการให้อาหารฟรีทุกเที่ยง เขตมากำกับดูแลใกล้ๆเราแจกอาหารแล้วแจกพระแจกหนังสือแจกข่าวประเสริฐไปนะครับ สุดท้ายทำไปทำมาแล้วก็เริ่มต้นมีคนบริจาคเอาข้าวสารมาเป็นเยอะแยะมหาศาลสรุปก็คือว่า เราขาดทุน แต่ว่าเรามีเงินเป็นล้านๆในการแจกในการทำภารกิจแต่เงินนั้นไม่ได้เข้าบัญชีของเราเลยนะมันเข้ามาแล้วแปรสภาพแสดงว่าในเวลาหนึ่งปีสองปีเนี่ยเราได้แจกเป็นเป็นอาหารเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นนะมากมายก่ายกองที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ใช้เงินของเราสักบาทเดียวแต่พระเจ้าประทานผ่านพี่น้องเรายังอยู่ได้ครับยังอยู่ได้เป็นพระคุณพระเจ้าพระเจ้ายังเลี้ยงดูเราอยู่แล้ววันนี้เราเริ่มเปลี่ยนแล้วเราจะเปลี่ยนโรงเรียนของเราให้กลายเป็น Christian community หมายความว่า เราจะเปลี่ยนเป็นเป็นจะเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของของของกรุงเทพ ต่อไปใครเวลามาจะมาที่มุมนี้วัยรุ่นก็จะมาถ่ายรูปกันมีมุมสวยเราจะได้เราได้นักวาดภาพกราฟฟิตี้นะอันดับต้นของประเทศไทยมาวาดผนังตึกใหญ่ๆเลยนะ เราได้ออกแบบมีบันไดขึ้นนะครับจากข้างล่างขึ้นไปตามช่องชั้นสองชั้นสามแล้วเข้าไปในห้องห้องนี้มีขายกาแฟบ้างมีสปาบ้างแล้วทุกร้านเป็นคริสเตียนหมดเลยแล้วทุกคนที่มาใช้บริการที่นี่เนี่ยจะมาแล้วเนี่ยจะพบกับคนเป็นพยานตามร้านตามห้างต่างๆใครเป็นคนทำทำเล็บทำผมก็เล่าไปเรื่องพระเจ้าไปนะใครร้านสปาก็นะสปาไปก็เล่าเรื่องพระเจ้าร้านกาแฟก็เล่าเรื่องพระเจ้าไปแล้วสรุปก็คือการประกาศเหมือนเดิมแต่ดีกว่าเดิมเมื่อก่อนต้องรอสอนภาษาอังกฤษแล้วทุกๆวันศุกร์ค่อยมาประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าทีนี้ประกาศทุกวันเลยครับตอนนี้แผนการที่เราจะทำจะสำเร็จผมจะมาชี้แจงให้ทราบว่าพระเจ้าเปลี่ยนทิศทางของเราอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าเรายังคงจมวิธีที่เราสบายๆง่ายๆแต่เลยพระเจ้าจะสร้าง Impact ใหม่นะครับกับ New Normal และจะเข้าถึงคนรุ่นใหม่พระเจ้าเปลี่ยนโรงเรียนที่ประสบภัยโควิดแล้วมันล่อแร่จะตายนะมันกลับกลายเป็นโฉมหน้าใหม่ที่ประกาศได้มากกว่าเดิมและดึงดูดคนในยุคใหม่มากกว่าเดิมตรงกลุ่มเป้าหมายมากกว่าเดิมนะแต่เราต้องยอมรับนะครับว่าต้องให้พระเจ้าเข้ามาควบคุมสถานการณ์ ฟิลิปปีบทที่สี่เนี่ยตั้งแต่ข้อสี่ถึงข้อที่เจ็ดพระเยซูก็บอกว่าอย่ากระวนกระวายความกังวลไม่ต่อชีวิตยาวออกไปสักศอกหนึ่งเลยไม่ช่วยได้เลยด้วยเหตุนี้เองจึงทำตามพระคัมภีร์บอกเมื่ออยากกังวลกระวายอันที่สองคือให้จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า นะด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณขอพระเจ้าทรงนำพระเจ้าทรงช่วยสุดท้ายพระเจ้าก็หาทางออกให้ผมก็ได้ขอบคุณพระเจ้า และผลที่ตามมาประการสุดท้ายที่ถามก็คือว่า แม่มันมันต้องใช้คำว่า peace นะหรือสันตินั่นเองหรือถ้าสันติสุขผมก็ดีใจผมมาออกรายการของสื่อเสียงสันตินะ เพราะว่าเวลานั้นเองสันติเมื่อสันติของพระเจ้าเข้ามาครองใจสมองก็ทำงานปลอดโปร่งใจก็สู้เรี่ยวแรงก็มาดังนั้นผมมีประสบการณ์กับสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาครองใจและครองความคิดและผมก็ลุกขึ้นมาใหม่พระเจ้าก็ให้สติปัญญาพระเจ้าให้ปัจจัยพระเจ้าให้ทีมงานที่ดี เรามี God of Peace พระเจ้าแห่งสันติสุข ที่ประทาน Peace of God คือสันติสุขของพระเจ้าให้กับเรา เพราะว่าการมีสันติสุขของพระเจ้าไม่ได้มีความหมายว่าปลอดจากปัญหา แต่การมีสันติสุขของพระเจ้ามีความหมายว่าเราสามารถจะจัดการกับปัญหาต่างๆได้อย่างมีสันติสุขและอย่างสันติวิธี เมื่อเราเจอโควิดเรามีพระเจ้าอยู่กับเราในท่ามกลางโควิดอันนั้นเมื่อคนที่รู้จักกับพระเจ้าพระเจ้าสอนเราหลายรู้จักวางตัวที่เหมาะสมไม่ไปวิ่งหาปัญหาที่ไม่จำเป็นพระองค์สอนเราจากหลบหลีกเลี่ยงภัยที่ไม่จำเป็นพระองค์สอนเราหลายรับมือกับปัญหาต่างๆอย่างฉลาดและแน่นอนในยามวิกฤตถ้าเรามีปัญหาเมื่อเราร้องทูลพระเจ้าพระเจ้าให้มีทางหลีกเลี่ยงได้ด้วย พระเจ้าเรามีสองอย่างครับเมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าหนึ่งพระเจ้าหลีกเลี่ยงปัญหาที่เรารับไม่ไหว กับสองปัญหาเราต้องรับมัน พระเจ้าจะให้เราเผชิญกับมันแต่พระเจ้าจะให้เรามีกำลังมีปัญญาจากพระเจ้าที่จะเผชิญกับมัน แล้วเมื่อเราเผชิญกับมันเรียบร้อยแล้วเราเป็นผู้ชนะเรียบร้อยแล้วเราจะเจริญเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งที่เชื่อเราทุกๆคน ดังนั้น เมื่อเราเจอปัญหา พระเจ้าจะช่วยเรา ให้สู้กับปัญหานั้นได้หรือไม่ไหวก็ดึงเราออกจากปัญหานั้นไป ได้เป็นพระคุณของพระเจ้าครับนั้นการมาหาพระเจ้านั้นคือหลักประกันว่าชีวิตทั้งหลายนั้นเป็นชีวิตที่ไม่มีวันที่จะล้มลงและนอนแผ่ราบแต่เราทั้งหลายจะล้ม ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและเดินต่อไปเป็นชีวิตที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าแห่งสันติสุขครับ